มาในพื้นที่ข้าวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันต่อเลยนะครับไปที่อำเภอท่าช้างนะครับอำเภอท่าช้างก็มีนายสุกิจมีพริงตอนนี้นะครับท่านเป็นนายอำเภอ
อืม
อ่านะครับพูดถึงโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยตอนนี้เนี่ยหน้าร้อนนะครับสัตว์มันก็งุดอิดนะครับน้องแต่งไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปสังเกตดูนะครับว่า
อืม
อ่าสุนัขหรือว่าหมาหรือว่าสัตว์อ่าที่เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนะครับมันมีอาการเหมือนที่ว่าหรือเปล่าแต่วันนั้นแหละครับได้ส้นข้องการสร้างจิตสำนึกนะครับให้พี่น้องประชาชนอันนี้ถือว่า มีความสำคัญนะครับสำหรับความรับผิดชอบ ก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับนำสุนัขและก็แมวเลี้ยงไปรับบริการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคพิษสุนัขบ้าลดอาการดุร้ายและครับแล้วก็ลดจำนวนสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ
อืม
จะลดความเสี่ยงจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับในกิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีนทำมั่นนะครับโดยเฉพาะหมาและก็แมวนะครับได้สร้างโครงเครือข่ายนะครับในการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าครอบคลุมพื้นที่ตำบลคลองไทรอำเภอท่าช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอันนี้อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับเป็นการ
อืม ค่ะ
ฉีด อะไรนะเขาเรียกวัคซีนนะครับเพื่อปลอดโรคปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับแต่งไทย
วัคซีน ค่ะ ค่ะ อืม พี่บ่าวเหนื่อยสำหรับการรับมือกับโรคพิษสุนัขบ้านะคะ คือคนที่ถูกกัดเนี่ย แล้วก็หมาหรือว่าแมวหรือว่าสัตว์ เอ่อ ต่างๆที่มีโรคเนี่ยเนี่ย คือพอกัดเราปุ๊บอะ มันไม่ได้แสดงอาการทันทีนะพี่บ่าวเหนื่อย
ครับ
มันต้องรอระยะเวลาฟักตัวของโรคนานถึงสามเดือน พอแสดงอาการป่วยปุ๊บเนี่ย ทีนี้จะไม่มีการรักษาแล้วนะ จะตายทุกรายเลยค่ะ จะเสียชีวิตทุกรายเลย ก็เลยต้องใครที่โดนหมาโดนแมวข่วนหรือว่ากัดเนี่ยเอ่อ ก็ต้องไปรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ เพื่อจะรักษาอย่างถูกต้องนะคะ คุณผู้ฟัง โดยในแต่ละพื้นที่ทุกสถานที่ค่ะ มักจะมีสุนัขหรือว่าหมาประจำถิ่นอาศัยอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าคนแปลกหน้าเห็น เอ่อ ถ้าเกิดมันเห็นคนแปลกหน้าเนี่ย ก็หมาก็จะแสดงอาการที่ถูก เอ่อ ห่วงถิ่นนะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็จู่โจมทำลายร่างกายได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการ ที่ เอ่อ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ พาหมาและแมวของท่านเนี่ยให้ไปฉีดวัคซีนด้วยนะคะ ซึ่งก็ในพื้นที่ต่างๆค่ะ เขาก็มีการ เอ่อ รณรงค์นะคะ ในการฉีดวัคซีนกันนะคะ